ในการแข่งขันกีฬาหลายๆคนเฝ้าดูผลลัพธ์ของการแข่งขัน แต่ในระหว่างนั้นก็มักจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก แล้วมันมักจะเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายในการแข่งขัน บางครั้งก็ตลก บางครั้งก็น่าตกใจ แต่นับว่ามันเป็นสีสันในการแข่งขันกีฬาครั้งนั้นได้อย่างดีทีเดียว เราได้นำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดมาให้เพื่อนๆได้รับชม ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบมัน คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม 10 เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในการแข่งขันกีฬา 1. โดนเท่าไหร่ก็ไม่ร่วง นี่เป็นการแข่งขันชกมวย kickboxing ของหลวงพี่อี้หลง ที่หลายๆคนรู้จักกันดีในฐานะนักชกผู้มีคางแข็งดุจหินผา เขาต้องต่อสู้กับนักชกชาวนิวซีแลนด์ที่มีชื่อว่าแบรด ริดเดล ซึ่งเป็นนัก MMA ที่มีประสบการณ์พอสมควร ทั้งคู่สู้กันจนกระทั่งมาถึงยกที่ 3 ทั้งคู่ต่างก็ซัดกันไปกันมา ก่อนที่แบรดจะต่อยไปที่ใบหน้าของหลวงพี่อี้หลง แต่จู่ๆหลวงพี่อี้หลงก็ลดมือลงทั้งสองข้าง แบรดเลยได้จังหวะกระหน่ำหมัดฮุกซ้ายฮุกขวา ไปที่หัวกระบาลอันกลมเกลี้ยงของหลวงพี่อี้หลงแบบไม่กลัวบาปกรรม ก่อนที่หลวงพี่อี้หลงจะเรียกสติสัมปชัญญะกลับมา และสามารถสู้ต่อได้โดยไม่มีอาการมึนงงแม้แต่นิดเดียว แม้ในการแข่งขันครั้งนั้น อี้หลงจะแพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดาย แต่ตำนานการเอาหัวกระบาลอันกลมเกลี้ยงรับหมัดนี้จะคงอยู่ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลาน 2. โชคร้ายจริงๆ การแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากรายการหนึ่งที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเตรียมตัวจะออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้น โดยจุดเริ่มต้นนั้นมีแผงเหล็กที่กำลังจะค่อยๆหมุนลงแนบกับพื้น ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมพร้อม และเฝ้ามองแผงเหล็กนั้นลดระดับอย่างใจจดใจจ่อ แผงเหล็กของนักแข่งรายหนึ่งดันหุบลงมาแบบไม่สนิททำให้เขาติดแผงเหล็กอยู่แบบนั้น ในขณะที่นักแข่งคนอื่นออกสตาร์ทและออกตัวไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าการแข่งขันครั้งนั้นไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวนักแข่ง ยังไงก็ตามการแข่งขันครั้งนั้นไม่ได้นำนักแข่งทุกคนมาแข่งใหม่ทำให้นักแข่งที่ติดอยู่ณจุดสตาร์ทออกตัวช้ากว่านักแข่งคนอื่นๆ 3. งานแข่งล่ม นี่เป็นการแข่งขันวิ่งของสุนัขเกรฮาวด์ซึ่งเจ้าของแต่ละคนก็นำสุนัขที่มีความเร็วเป็นเลิศมาประชันกันเพื่อชิงรางวัลเจ้าแห่งความเร็ว โดยการวิ่งนั้นจะมีหุ่นลักษณะที่คล้ายตุ๊กตาเลื่อนไปข้างหน้าเพื่อเป็นตัวล่อให้น้องหมาวิ่งไปยังตัวล่อนั้น และเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ในขณะที่น้องหมาวิ่งไล่งับหุ่นยังเอาเป็นเอาตาย จู่ๆเครื่องยนต์ก็หยุดทำงานทำให้ตัวล่อน้องหมาค่อยๆหยุดลง ซึ่งมันส่งผลให้หมาที่เข้าแข่งขันอยู่ทุกตัวมารุมงับตุ๊กตาตัวนั้น โดยไม่สนว่าตัวไหนจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วแล้ว 4. จิตใจนักสู้ ในการแข่งขัน MMA รายการหนึ่งที่มีชื่อว่า Trench War ครั้งที่ 20 ในขณะที่นักชก2คนกำลังซัดกันนัวอยู่ จนนักชกอีกฝ่ายถูกซัดร่วงลงไป นักชกคนหนึ่งกลับเตะไปที่ต้นคอขณะที่เขานั่งทำให้กรรมการที่มีชื่อว่าแฟรงค์คามาโชห้ามนักชกคนที่กำลังเตะเพราะมันเป็นการทำผิดกติกา แต่ในระหว่างที่กรรมการหันหน้าไปตักเตือนนักชกคนนั้น นักชกอีกคนหนึ่งยังไม่ได้สติ เขาลุกขึ้นมาด้วยใบหน้าที่เกรี้ยวกราดและระดมหมัดไปแบบไม่ยั้งไปที่กรรมการ แต่โชคดีที่กรรมการก็เคยเป็นนักชก MMA มาก่อนทำให้เขาตั้งสติและค่อยๆห้ามนักชกคนนั้นอย่างใจเย็น จนนักชกที่ล้มไปได้สติกลับคืนมา เขาจึงค่อยๆหยุดต่อย นับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น และก็ยังถือว่าโชคดีที่กรรมการไม่ได้โดนต่อยเต็มๆ สำหรับใครที่อยากจะมีรายได้พิเศษที่สามารถทำเงินได้ภายใน 5 นาทีแบบที่ผมกำลังสร้างรายได้อยู่ มันเกี่ยวกับการเทรดค่าเงินทั่วโลกในการวิเคราะห์ง่ายๆว่ามันจะขึ้นหรือจะลงโดยอ้างอิงจากกราฟ แต่ถ้าหากยังเป็นมือใหม่อยากเรียนรู้แบบรวดเร็ว หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วอยากให้มันง่ายขึ้น ก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยแบบที่ผมใช้อยู่ มันคือเครื่องมือจับสัญญาณที่มีชื่อว่า Sigzy ซึ่งตัวจับสัญญาณมีความแม่นยำมากถึง 90% พอมีสัญญาณจาก Sigzy แจ้งเตือนแนวโน้มมา เราก็แค่คลิกตามที่สัญญาณบอก แค่นี้เราก็สามารถทำเงินจากการเทรดได้แบบง่ายๆ หากใครที่สนใจหรือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็สามารถจอยไลน์กลุ่มตรงคอมเมนต์ สอบถามรายละเอียด และก็เริ่มสร้างรายได้ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย 5. มาขัดจังหวะ ในการแข่งขันวิ่ง 100 เมตร ในเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี ที่มีนักวิ่งเข้าแข่งขันทั้งหมด 7 คน ทั้งหมดเริ่มออกตัวสตาร์ทด้วยความเร็ว นักวิ่งหมายเลข 254 นำมาเป็นคนแรก นักแข่งทั้งหมดพยายามทำความเร็วสุดชีวิต แต่ในช่วงก่อนเข้าเส้นชัย ดันมีสิ่งแปลกปลอมจอมป่วน มันวิ่งเข้ามาตัดหน้านักวิ่งหลายๆคน และวิ่งผ่านไปแบบไม่โดนตีนของใครเลย มันทำให้นักวิ่งบางคนเสียจังหวะในการทำความเร็วก่อนเข้าเส้นชัย หลายๆคนอาจจะพอรู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่บางคนก็ไม่ได้ทันสังเกต ก็จะมีภาพรีเพลย์ให้ดูว่ามันคือแมวตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งมาได้จังหวะก่อนเข้าเส้นชัยพอดิบพอดี นับว่าเป็นสิ่งที่สร้างรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคน แต่ก็อาจทำให้นักวิ่งบางคนเสียอารมณ์ก็เป็นได้ 6. จังหวะมันได้ ในการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 ในงาน IAFF ปี 2019 ที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น เมื่อนักวิ่งทั้งหมดเริ่มวิ่ง กองเชียร์ต่างก็ส่งเสียงเชียร์ให้นักวิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ การวิ่งกำลังเข้าถึงจุดส่งต่อไม้ให้นักวิ่งคนต่อไปในทีม นักวิ่งเกือบทั้งหมดส่งไม้ได้ตามแบบที่ซ้อมไม่มีปัญหา แต่นักวิ่งของประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าโคอิเกะ เขากำลังจะส่งต่อไม้ให้กับคิริว แต่ทว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้น ไม้ค่อยๆขยับจนเกือบร่วง แต่โคอิเกะใช้ช่วงแขนด้านบนส่งไม้ต่อให้กับคิริวได้อย่างเฉียดฉิว ทำให้นักวิ่งของทีมญี่ปุ่นเสียจังหวะนิดหน่อย แต่ก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี การแข่งขันครั้งนั้นทำให้นักวิ่งของประเทศญี่ปุ่นเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 นับว่าเป็นโชคดีที่ไม้ไม่ได้หล่นลงพื้น ไม่เช่นนั้นอาจจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับท้ายๆเลยก็เป็นได้ 7. แย่งซีนนักกีฬา ในการแข่งขันวิ่ง 100 เมตร ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศจีน แม้ว่ามันจะดูเหมือนงานเล็กๆ แต่หากเราสังเกตตากล้องคนนี้ให้ดี เมื่อทุกคนออกวิ่ง ตากล้องก็สามารถวิ่งด้วยความเร็วที่ไวๆพอๆกับนักวิ่ง ในขณะที่มือข้างหนึ่ง เขาถือกล้องที่มีน้ำหนักมากถึง 4 กิโลกรัม ความเร็วนี้มันทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ได้โฟกัสไปที่นักกีฬาเหล่านั้นมากนัก เพราะตากล้องคนดังกล่าวแย่งซีนการแข่งขันครั้งนี้ได้แบบที่ใครๆก็คิดไม่ถึง วิดีโอดังกล่าวถูกพูดถึงและดังในชั่วข้ามคืนในประเทศจีน และตากล้องคนนี้ก็ได้รับคำชื่นชมเป็นจำนวนมาก 8. ไม่น่ารีบ ในการแข่งขันโรลเลอร์สเก็ตแบบความเร็ว ที่ประเทศโคลัมเบียในปี 2010 ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดทำความเร็วมาสุดชีวิต จนมีนักสเก็ตคนหนึ่งที่ทำความเร็วนำมาเป็นอันดับที่ 1 จนถึงโค้งสุดท้ายที่เกือบจะถึงเส้นชัยอีกไม่กี่สิบเมตร เขาส่งจูบให้คนดู ยกมือทำท่าดีใจสุดฤทธิ์สุดเดชราวกับว่าได้รับชัยชนะไปแล้ว จนกระทั่งเข้าเส้นชัยพี่แกก็ยังชูไม้ชูมือไม่หยุด แต่เมื่อภาพจากกล้อง slow motion ฉายให้ดู ผลสรุปออกมาว่าเขาไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก เพราะนักแข่งที่ตามมาติดๆเข้าเส้นชัยไปก่อนเพียงเสี้ยววินาทีทำเอาเขาถึงกับหงอยอย่างเห็นได้ชัด เรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนให้กับใครหลายๆคนว่าอย่าชะล่าใจถ้าหากเกมการแข่งขันยังไม่จบ 9. ยังเหลืออีกรอบ ในการแข่งขันปั่นจักรยาน Cyclocross World Championship ปี 2016 นักปั่นที่มีชื่อว่าอดัมทูปาลิก ปั่นนำมาจนเป็นอันดับแรกของรายการนี้ ใครๆต่างก็คิดว่าเขาต้องชนะแน่ๆ เพราะเขาทำท่าดีใจอย่างมากก่อนที่จะเข้าเส้นชัย แต่นักปั่นคนอื่นรู้ดีว่านี่ไม่ใช่รอบสุดท้าย และมันเป็นโอกาสที่ดีจะแซงนักปั่นที่ชะล่าใจเมื่อยังไม่เข้าเส้นชัย อดัมทูปาลิกถูกแซงหลังจากที่เขาทำท่าดีใจในการแข่งขันที่ยังไม่ทันจบลงทำให้เขาพลาดโอกาสได้เหรียญทองครั้งนั้นไป แต่ก็ยังถือว่าดีที่เขาพยายามต่อในหนึ่งรอบที่เหลือ จนได้เหรียญเงินมาครอบครอง แต่หากดูหน้าตาตอนที่เขาขึ้นรับเหรียญแล้ว ดูเหมือนท่าทางจะเสียใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ยังไงก็ไม่ฟื้น นี่เป็นการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นของประเทศอินเดียในเมืองมหาราชตระ ทั้งนักชกฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน ต่างหาจังหวะการต่อยแบบไม่รีบร้อน ต่างคนต่างก็ออกหมัดในตอนที่พวกเขาคิดว่าตัวเองกำลังได้เปรียบ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ใจตรงกันก็เกิดขึ้น นักชกสองคนออกหมัดซ้ายขวาแบบตรงๆเข้าไปแบบพร้อมๆกันทำให้มันเกิดแรงบวกและแรงปะทะที่รุนแรง ต่างคนต่างก็โดนหมัดขวาของกันและกันทำให้นักชกทั้งสองคนนอนหงายสบายในท่าที่คล้ายๆกัน กรรมการจึงต้องนับไปเรื่อยๆ และดูว่ามีใครจะลุกขึ้นมาก่อน แต่ทว่าทั้งสองคนก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เลยทำให้การแข่งขันครั้งนั้นต้องจบลงไปแบบเสมอกัน นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบที่ใครๆก็คิดไม่ถึงเลยจริงๆ และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในเกมกีฬาต่างๆ บางทีหลายๆ คนอาจจะคาดคิดไม่ถึงว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ มันทำให้คนที่เข้ามาดูเกมกีฬาในแต่ละครั้งต่างก็ประทับใจ ถูกอกถูกใจ หรือตกใจแบบที่จดจำได้ไม่ลืม และมันก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราที่ได้ดูเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะผู้คนที่บันทึกการแข่งขัน ได้นำวิดีโอมาเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ